เม็ดพระศกเป็นเม็ดเม็ดเด้งเด้งเรียงกันสวยงามคมชัดเจนมากๆจะเห็นเป็นเส้นเส้นหนาๆปื้นๆมองดูเหมือนกิ่งไม้เลยนะครับ นี่แบบนี้หยาบหรือบางท่านบอกว่าตัดละเอียดนะครับ แบบนี้นี่
ก็อยากให้รู้ไว้นะครับเพื่อไปเจอตามบ้านหรือตามแผงข้างทางต่างๆว่าเหรียญแบบนี้เป็นพิมพ์พระพุทธแบบนี้ด้านล่างจะระบุวัดถ้ำขามพลิกมาดูทางด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นอักขระคาถาด้านล่างระบุพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรว่าเหรียญแบบนี้คือเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร ที่เป็นพระแท้ทันพระอาจารย์ฝั้นแน่นอนเพราะว่าเหรียญนี้ถูกบรรจุไว้ในทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรเป็นรุ่นที่ เก้าสิบห้า นะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด การจัดสร้างชัดเจนนะครับก็โดยคุณชูชาติประมวลผลในขณะนั้นท่านเป็นปลัดประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรี ได้จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ถวายพระอาจารย์ฝั้นและเท่าที่พบเจอก็จะมีเนื้อทองแดงลมน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงลมดำด้วยนะครับ
ดูนะครับพิมพ์หน้าพระพุทธหน้าตาแบบนี้นะครับอวบอวบอิ่มอิ่มแบบนี้นะครับ เม็ดพระศกเป็นเม็ดเม็ดเด้งเด้งเรียงกันสวยงามคมชัดเจนมากๆนะครับ ดูตามองค์พระตามแขน ตามขาฐานนะครับจะมองเห็นเป็นเส้นๆขีดๆเหมือนรอยตะไบ นี่นะครับตามองค์พระตามแขนนะครับแขนนี้ชัดเจนเลยเป็นขีดขีด เยอะๆเลยนะครับขีดขีดเหมือนรอยขัดรอยแต่งตะไบนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนเลยนะครับจะเต็มเลยนะครับบนฐานก็จะเต็มเลย เป็นรอยแบบนี้นะครับเหมือนรอยตะไบ ตามซอกแขนซอกหลืบต่างๆนะครับรวมทั้งพื้นผิวนะครับจะมองเป็นเส้นเสี้ยนเยอะๆนี่นะครับจะมองเห็นเป็นเส้นเสี้ยนคมๆนะครับตามร่องตามหลืบ ต่างๆนะครับ นี่นะครับพื้นผิวเหรียญก็จะเป็นเส้นเสี้ยนเยอะๆวิ่งสาดกระจายแบบนี้นะครับจะคมๆแบบนี้ นะครับ ดูนะครับบริเวณนี้นะครับจะมองเห็นเป็นปื้นๆนะครับคล้ายกิ่งไม้ นี่นะครับจะเห็นเป็นเส้นเส้นหนาๆปื้นๆมองดูเหมือนกิ่งไม้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับพลิกมาให้ดูบริเวณขอบนะครับสันขอบเหรียญจะมองเห็นเป็นเส้นๆขีดๆนะครับคมๆนี่นะครับจะมองเห็นเป็นเส้นๆขีดๆคมๆแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้จะดูชัดเจนมากนะครับแต่จะเป็นทั้งสองฝั่งนะครับนี่นะครับแบบนี้ ฟอนต์นะครับ ฟอนต์อักขระ ฟอนต์ตัวหนังสือจะเป็นแท่งคมชัดนะครับ จะเรียวๆนะครับ แต่คมชัดเจนดูนะครับ นี่ ลักษณะฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ฟอนต์อักขระ นี่นะครับ ต้องคมๆนะครับ แบบนี้ สำหรับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ หัวก็จะเป็นเม็ดกลมๆ เป็นแท่งชัดเจนเห็นไหมครับ หัวตัวหนังสือนะครับ จะเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้ชัดเจนนะครับ มาดูนะครับ เบอร์ตัดขอบตัดนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะตัดแบบนี้นะครับ นี่ตัดฉีก ตัดหยาบแบบนี้นะครับ ชัดเจน หยาบหยาบหรือบางท่านบอกว่าตัดละเอียดนะครับ แบบนี้ นี่ลักษณะแบบนี้ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน รอยตัดจะเหมือนกันเลยนะครับ ตัดฉีกตัดหยาบ หรือตัดละเอียดนะครับ เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็นพิมพ์พระพุทธ แต่ว่าถูกบรรจุไว้ในทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร อันนี้เป็นรุ่นที่ เก้าสิบห้า นะครับ สร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด องค์นี้สวยๆเดิมๆเลย